สวัสดีครับพบกับครูภูมิพิระกอนนัครับวันนี้เราจะไปเรียนอะไรกันไปดูกันเลยครับประเพณีและวัฒนธรรมในท้องถิน่นสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ยังคงเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจเช่นเคยครับแต่ก่อนอื่น เราไปทบทวนเรื่องราวที่เรียนกันไปในครั้งที่แล้วกันก่อนนะครับน้องๆครับที่เราได้เรียนไปเมื่อครั้งที่แล้วคือประเพณีและวัฒนธรรมในครอบครัวนะครับซึ่งก็คือสิ่งดีงามที่ปฏิบัติสืบทอดต่อกันมาตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นประเพณีในครอบครัวเช่นการทำบุญวันเกิดและวัฒนธรรมในครอบครัวเช่น การแสดงความเคารพผู้ใหญ่เชื่อฟังคำสั่งสอนและความผูกพันรักใคร่ในครอบครัวซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้ครอบครัวของเรามีความอบอุ่นและมีความสุขอีกด้วยครับ กัันฟงสู่อยากให้น้องๆลองออกมาเล่าสู่กันฟังว่าน้องๆรู้จักประเพณีและวัฒนธรรมท้องถิ่นของตอนเองมีอะไรบ้างน้องๆครับก่อนเข้าไปเรียนรู้เรามารู้จักกับคําว่าท้องถิ่นซึ่งก็หมายถึงชุมชน หมู่บ้านหรือเมืองนั่นเองครับในชุมชนแต่ละชุมชนตั้งอยู่ที่พื้นที่ที่แตกต่างกันทําให้แต่ละท้องถิน่นมีประเพณีและวัฒนธรรมแตกต่างกันไปด้วยหรือถ้าชุมชนบางชุมชนอยู่ใกล้กันก็จะทําให้มีประเพณีและวัฒนธรรมในท้องถิ่นที่คล้ายกันได้ครับดังนั้นในประเทศไทยของเราก็มีอยู่หลายภาค จะมีประเพณีและวัฒนธรรมที่หลากหลายเช่นประเพณีปลอยส่างลองลอยกระทงสายแข่งเรือล้านานานในภาคเหนือส่วนทางภาคอีสานจะมีประเพณีบุญบ้างไฟประเพณีไหลเรือไฟส่วนภาคกลาง ประเพณีแข่งเรือยาวประเพณีวิ่งควายและทางภาคใต้จะมีประเพณีชักพระประเพณีการแข่งเรือยอกอเป็นต้นเอาล่ะครับ ได้รู้จักประเพณีต่างๆกันมาบ้างแล้วนะครับทีนี้เราไปดูประโยชน์ของประเพณีและวัฒนธรรมท้องถิ่นไปพร้อมๆกับพัดและครอบครัวของพัดกันเลยครับพ่อกับแม่พาพัดไปดูการแข่งเรือยาวของจังหวัดที่มีขึ้นเป็นประจำทุกปีบรรยากาศริมแม่น้ําที่ใช้สําหรับการแข่งเรือยาวมีเสียงอื้ออึงของผู้คนที่มารอดูการแข่งขันเรือยาวในครั้งนี้คนเยอะจังเลยครับคุณแม่ นั่นสิยิ่งพอมีที่ให้มองเห็นการแข่งขันอยู่หรือเปล่าเนี่ยการแข่งขันใกล้จะเริ่มแล้วอ้าวพัดมาตรงนี้มายังมีที่ว่างอยู่ขอบคุณมากครับคุณป้าไม่เป็นไรจ้ะคนบ้านใกล้เรือนเคียงกันมีอะไรช่วยกันได้ก็ช่วยกันไปคุณแม่ครับคุณแม่ครับ การแข่งขันเริ่มแล้วหรอครับพัดส่งเสียงเชียร์อย่างสนุกสนานจนกระทั่งการแข่งขันคู่แรกจบลงสนุกจังเลยครับพายเรือกันเร็วมากๆเลยครับอืมแล้วพัดรู้ไหมว่าเขาพายเรือยาวกันได้ยังไงจ๊ะเขาก็ให้คนหลายๆคนมาช่วยกันพายเรือน่ะสิครับจะพูดอย่างนั้นก็ถูกจ้ะแต่การพายเรือด้วยกันเยอะๆแบบนี้นะ่ะ จะต้องอาศัยความสามัคคีกันมากๆเลยนะเพื่อที่จะได้พายไปข้างหน้าพร้อมๆกันให้ถึงเส้นชยัยน้องๆครับประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นที่เป็นเอกลักษณ์อย่างเช่นการแข่งขันเรือยาวจะแสดงให้เห็นถึงความบุกพันระหว่างสายน้ำกับชีวิตของคนในพื้นที่นั้นๆและที่พาสได้ไปเห็นนั้นเป็นการแข่งขันที่น่าตื่นเต้นใช่ไหมล่ะครับ แต่กว่าที่ลูกเรือแต่ละคนจะบังคับและออกแรงพายให้เรือแล่นไปข้างหน้านั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับซึ่งประโยชน์ที่ได้จากประเพณีแข่งขันเรือยาวก็คือจะต้องอาศัยการฝึกซ้อมความอดทนและความสามารถขี่กันด้วยอีกทั้งประเพณีนี้เมื่อจัดขึ้นในชุมชนนั้นก็จะทำให้คนในครอบครัวได้ออกมาเชียร์ทำกิจกรรมร่วมกันเกิดความสนุกสนาน และส่งผลให้มีการสืบสารต่อประเพณีวัฒนธรรมนี้ไปอีกหลายรุ่นครับน้องๆครับวันนี้ที่บ้านของเพลินก็เตรียมของจะไปทำบุญกันกันกบครอบครัวในวันวิสาขาบูชาเราไปติดตามเรื่องราวของบ้านเพลินกันครับว่าจะปฏิบัติตนตามประเพณีทางศาสนาอย่างไรบ้างเหมือนกับครอบครัวของน้องๆหรือเปล่า บ้านของเพลินแม่และคุณยายเพลินกำลังช่วยกันทำกับข้าวและเตรียมของเพื่อไปวัดกันในวันพรุ่งนี้เพลินจึงเดินเข้ามาหาคุณแม่กับคุณยายทำกับข้าวเตรียมของเยอะแยะเลยจะไปไหนคะพรุ่งนี้เราจะไปทำบุญที่วัดกันลูกเพลินรีบเข้านอนนะพรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เชา้า ครอบครัวเพลินตื่นแต่เช้ามีคุณพ่อคุณแม่คุณยายและเพลินไปทำบุญที่วัดแถวบ้านร่วมกันในวันวิสาขาบูชาคนเยอะแยะเลยค่ะคุณแม่ใช่แล้วลูกวันนี้เป็นวันพระใหญ่ไงลูกวันพระใหญ่คืออะไรคะหนูไม่เคยได้ยินเลยวันพระใหญ่ก็คือ วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาก็มีวันมาคาบูชาวันวิสาขาบูชาวันอาสารหะบูชาและวันเข้าพรรษาไงลูกแล้ววันนี้ที่เรามาทำบุญก็เป็นวันวิสาขาบูชาแล้วเพลินรู้ไหมว่าวันวิสาขาบูชาเป็นวันสำคัญอย่างไรอ๋อหนูทราบค่ะ คุณครูเคยสอนเป็นวันที่พระพุทธเจ้าประสูติตรัสสรู้ปรินิพพานตรงกันในวันเดียวกันก็คืคอตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือน6กค่ะคุณยายแล้ววันวิสาขบูชาเรามาทำบุญแล้วต้องทำอะไรอีกคะส่วนใหญ่เราทำบุญตักบาตรเสร็จก็จะฟังธรรมบางคนก็บำเพ็ญประโยชน์ที่วัดเช่นช่วยกันปลูกต้นไม้ ทำความสะอาดวัดเป็นต้นพอตอนกลางคืนก็จะนำทูปเทียนดอกไม้ไปเดินเวียนเทียนรอบโบสถ์กันหนูเข้าใจละค่ะงั้นเราไปตักบาตรกันคืนนี้เราจะไปเวียนเทียนกันเพลินเดินจับมือแม่ไว้นะลูกเป็นยังไงบ้างครับดูเรื่องราวครอบครัวของเพลินเรียบร้อยแล้วเห็นถึงการเข้าร่วมกิจกรรมประเพณีทางศาสนาในวันวิสาขบูชาว่า ในวันสำคัญสำคัญพุทธศาสนิกชนที่ดีจะปฏิบัติการอย่างไรบ้างเช่นบ้านของเพลินก็จะไปทำบุญตักบาตรฟังธรรมและเวียนเทียนรอบโบสถ์กันซึ่งน้องๆเห็นไหมครับว่าประโยชน์ของการปฏิบัติตนตามประเพณีวัฒนธรรมในท้องถิ่นของตนนั้นมีแต่สิ่งดีงามทั้งอย่างสร้างความผูกพันในครอบครัวสร้างความสัมพันธ์อันดี เกิดความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของคนในท้องถิน่นและยังส่งผลให้เกิดความสามัคคีในชุมชนอีกด้วยครับเราเป็นคนไทยควรสืบทอดประเพณีวัฒนธรรมของท้องถิ่นตัวเองให้คงอยู่สืบไปนะครับให้น้องๆจับผู้ภาพต่อไปนี้ว่าภาพที่เราเห็นแต่ละประเพณีและวัฒนธรรมนั้นเราควรปฏิบัติต้นอย่างไรบ้างโดยให้น้องๆเลือกข้อความใส่ลงในช่องว่าง ให้ตรงกับภาพค่ะทําบุญตักบาตรและเวียนเทียนส่งน้ำพระและก่อเจดียท์ยทรา,าย วัสดุทำมาจากธรรมชาติเพื่อลอยขอขมาแม่น้ําช่วงใายเดียวตอนข้อไหนกันแน่ให้น้องๆเลือกตอบคำถามจากเรื่องราวที่เรียนมาให้ถูกต้องนะครับ ข้อ 1. ข้อ,ขอใดคือวัฒนธรรมประเพณีในท้องถิ่นการเวียนเทียนในวันมาคะบูชาข้อ 2. ใครปฏิบัติตนตามวัฒนธรรมและประเพณีในท้องถิ่น เตยไปร่วมงานแข่งเรือยาวประจำปีข้อ3ข้อใดเป็นประเพณีและวัฒนธรรมในท้องถิ่นวันเพนก่อเจอดีไซน์ในวันสงกราน ข้อ4ปฏิบัติตนตามวัฒนธรรมและประเพณีแล้วในท้องถิ่นเราจะเป็นอย่างไรเกิดความสามัคคีและมีการสืบทอดวัฒนธรรมประเพณี น้องๆตอบกันได้หรือเปล่าครับเรามาดูคำตอบพร้อมคําอธิบายกันครับข้อ1ข้อใดคือวัฒนธรรมประเพณีนในท้องถิน่นคําตอบคือการเวียนเทียนในวันมาฆบูชาเพราะการเวียนเทียนเป็นการปฏิบัติเข้าร่วมประเพณีทางาศาสนาในท้องถิ่นของตนเองได้ข้อ2ใครปฏิบัติตนตามวัฒนธรรมและประเพณีนในท้องถิน่นคำตอบคือ เต้ยไปร่วมงานแข่งเรือยาวประจำปีเพราะการแข่งเรือยาวประจำปีเป็นประเพณีและวัฒนธรรมของท้องถิน่นซึ่งเต้ยเข้าร่วมก็เป็นการปฏิบัติตนที่ดีส่วนพัททำการบ้านส่งครูทุกครั้งและเบิ้มเข้าร่วมกิจกรรมกีฬาสีไม่ได้เป็นการปฏิบัติตนตามวัฒนธรรมและประเพณีในท้องถิน่นข้อ 3. ข้อใดเป็นประเพณีและวัฒนธรรมในท้องถิน่นคำตอบที่ถูกต้องคือ วันเพ็ญก่อเจอดีไซน์ในวันสงกรานต์ถือว่าวันเพ็ญปฏิบัติตนโดยเข้าร่วมประเพณีทางาศาสนาในท้องถิ่นของตนเองนั่นเองครับและถือเป็นการอนุรักษ์ประเพณีที่ดีงามของไทยด้วยนะครับน้องๆข้อสเมื่อเราปฏิบัติตนตามวัฒนธรรมและประเพณีแล้วในท้องถิ่นเราจะเป็นอย่างไรคำตอบก็คือเมื่อเราปฏิบัติตนตามวัฒนธรรมและประเพณีในท้องถิ่นแล้ว ก็จะทำให้เกิดความสามาคัคคีและมีการสืบทอดวัฒนธรรมประเพณีของตนเองอีกด้วยครับอีกทั้งยังสร้างสัมพันธ์อันดีของคนในท้องถิ่นครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้น้องๆเข้าใจของประโยชน์ในการปฏิบัติตามประเพณีและวัฒนธรรมในท้องถิ่นของตนเองแล้วนะครับในครั้งหน้าเราจะมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกนะครับว่าแต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นรอติดตามครับ น้องๆอ,อย่าลืมกลับไปทบทวนเรื่องที่เรียนมานะครับจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับขอขอบพระคุณสำนักงานเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานครับ